ก็คือวันนี้ เราจะมาลอง test ออกตัว 110 ลูก 53 นะผม 53 มิลคันนี้ก็เป็นระบบแบบ4วาล์ว-2นะทุกคนนะ ก็คือแบบว่าเราเอาลองมา test ออกตัวดูนะทุกคนนะว่ามันจะแบบแรงแบบว่าได้แอคอาร์สมาร์ทด็อกหรือเปล่าอ่ะฉีดอันนี้เป็นหัวฉีดเป็น6 6อะไรนะ
จี
6G นะทุกคนนะบางทีผมก็จำไม่ได้เหมือนกันว่าผมใส่หัวฉีดอะไรเดี๋ยวเราจะมา test ออกตัวดูนะ ว่ามันจะแบบว่าแรงตกคนาหรือเปล่านะทุกคนนะ เฮ้ย มึงเห็นกูไหมวะ ฮะ
พูดอะไรนะ
ไม่รู้อะ ฮะเหรอ ว่ากูอยู่ไหนตอนนี้เนี่ย รถมาเลย
รถมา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 
ก็โอเคครับต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนทุกท่านผม เพราะผมฟลุ๊คซิ่งอีกแล้วนะทุกคนนะ ก็คือวันนี้ เราจะมาลอง เฮ้ยหน้าในเอ๋อมากเลยนะ
ความรู้สึกแบบ
เราจะมาลอง test ออกตัว 110 ลูก 53 นะผม 53 มิล ก็คือแบบว่าคันนี้ก็เป็นระบบแบบ4วาล์ว-2นะทุกคนนะ ก็คือแบบว่าเราเอาลองมา test ออกตัวดูนะทุกคนนะ ว่ามันจะแบบแรงแบบว่าได้แอคอาร์สมาร์ทด็อกหรือเปล่าอ่ะใช่ปะ
อืม
ช่วยพูดหน่อยก็ได้ครับ ผมไม่มีอะไรจะพูดแล้ว
อืม อืม อืม
โอเคฮะ
ใช่
ใช่ฮะ
ใช่
ใช่ใช่ใช่
อะ
ใช่ใช่
อันนี้ควรฉีดเลย
หัวฉีดอันนี้เป็นหัวฉีดเป็น6 6อะไรนะ
จี
6G นะทุกคนนะบางทีผมก็จำไม่ได้เหมือนกันว่าผมใส่หัวฉีดอะไร6รู E ป่ะ10รู N ไปเลยทางนั้นนะ
6 โลอี
6รู E เหมือนของเดิมใช่ปะ
เดิมนี่แหละ
เดิมป่ะใช่ คือเดี๋ยวเราจะมา test ออกตัวดูนะ ว่ามันจะแบบว่าแรงตกคนาหรือเปล่านะทุกคนนะ ตอนนี้เราก็ได้อยู่แบบทุ่งนา racing ของเราเองนะ ไม่ใช่ของเราหรอกของคนอื่นนะเราเอามาแบบอันนี้เฉยๆนั่นแหละแล้วก็มีควายตัวนึงอยู่ตรงนั้น เดี๋ยวสักพักมันก็จะไล่ขวิดเรานะทุกคนนะ หลังจากที่นั่นเดี๋ยวเรามาลองสตาร์ทเบิ้ลฟังเสียงดูนะทุกคนนะว่ามันจะแบบ
การลบตัดลบตัด
เป็นยังไง บางทีตอนนี้แบบเครื่องร้อนเลยมันก็เลยเดินดีๆหน่อยนะถ้ามันเครื่องไม่ร้อนมันก็จะเดินไม่ดี ก็ประมาณนี้ครับน่าจะแสบแก้วหูอยู่พอสมควร
ใช่ฮะ
ใช่ฮะ เอาเลยไหม
เอาเลยเลย
หนอกหูพวกท่อดังเหรอ
เนาะ
หนอกหูพวกท่อดังเหรอ
ท่านหนวกหูไหม <laughs>
เฮ้ยทำไมมันไม่เอาขาตั้งขึ้น
<laughs> นั่นดิเมื่อกี้บอกตัวไม่เอาขาตั้งขึ้นนะ
เฮ้ย
เออ มาดิ
มาดิ
กูว่าโดนแน่
รถไป ไปแล้วไปแล้ว
อุ้ย
รถเวฟอันนี้มันไม่มีเกียร์เลย
โอ้ นั่นดิ
มันจะดังเหมือนพวกเมลสายพาน
กูก็ว่าแต่จะมาเสิร์ฟกูแล้วอ่ะ
เออเมื่อกี้เนี่ย
ไอ้เหี้ย
คุณทำไมมึงไม่
กูสตาร์ทรถรอเลยดิ
เอาขาตั้งขึ้นอ่ะ
เออ ฮะ
ทำไมไม่เอาขาตั้งขึ้น
เฮ้ยเกือบตายนะ ไอ้เหี้ยกูนึกว่า
เฮ้ยเวฟอันนี้มันไม่มีเกียร์มันดังเหมือนพวกมีโอฟิโนเลย
ใช่
ใช่กูว่าจะมาเสิร์ฟกูแล้วไอ้เหี้ยกูหันมองเมื่อกี้เนี่ย
มา
โคตรลาวเฮีย
ก็คือที่ออกเมื่อกี้นี้คือแบบว่าออกมาแล้วออกได้นะทุกคนนะแต่ว่ามันยังสะดุดอยู่ ถ้าอยากให้พอดีน่าจะเติม E20
ดูมันออกตัวดิดูดิ
เดี๋ยว
ถนนเขาพังหมดเลยอ่ะ
ใช่อันนี้คือเอาโลออกนะเอาอีกสักรอบไหมกี่นาทีเนี่ย
สามเยอะ
3เหรอ
ถามแล้วนานแล้ว3 ชั่วโมงอ่ะ
ก็คือแบบว่าตอนวันที่แล้วนะทุกคนนะเราเอาไปออกอ่ะมันจะเป็นสภาพแบบนี้เลยแบบออกไม่ได้เลยทุกคนเดี๋ยวเอาให้ดู แปะ
จะสะดุดนะ
ใช่ ใช่มันสะดุดมากนะทุกคนนะเดี๋ยวเราเอาอีกสักทีน้องเนาะ
เออสักทีแล้วก็ไปออกโหนดแกะก็ได้
เออเขาไม่มาเสิร์ฟแล้วหรอเขาคงไม่มาเสิร์ฟแล้วหรอกมั้ง เดี๋ยวเอาแบบทางนี้เลยเอาตรงนี้เลยจะได้รู้ว่ามันเป็นยังไงเตรียมตัวเลย ไม่ได้
ล้อมันตกร่อง
ตึงพอสมควร
ล้อมันตกร่อง
แบบ ร้อยเหมือนนี่เลยโอ้มันตกร่องเนาะพี่ลองออกให้ดูหน่อยดิ
กลัว
เอาทีเดียว
ไม่เอากลัว
ไม่เอาครึ่งคันเร่งก็ได้
กลัว
เออทีเดียวมันจะได้นานๆมันจะได้นานๆแล้วขอร้องละ
ไม่เอาไม่เป็นกลัว กลัว กลัวอ๋อเป็น
ขอร้อง ขอร้องละ
เงากูกลัว
ขอร้องละ
ขอร้องละ
มึงเอาเพลงอะไรอ่ะ
พี่คือตั้งผมด้วย
ขอร้องละก็อายเด็กน้อยนะขอร้องละ
เอาเพลงอะไรอ่ะขอลอง
ฮะ
ขอฟังเอาเพลงอะไร
อายเด็กน้อยน้อยขอร้องละ
อายมาสองทาง
อุ้ย
เสียงอะไรมาแกนหรอก
เดี๋ยวเราจะให้แบบ มือระเบิดนะทุกคนออกตัวดูว่ามันจะเป็นแนวไหนนะ เฮ้ยตากล้องลงทุนอีกแล้วอ่ะ
เฮ้ย
กูว่าเขาควรจริงจังนะ
นี่แหละนี่แหละข้างไม้อ่ะจริงจังแน่นอนใช่ไหมใช่
ใช่ กูว่าเขาแบบว่า แบบเหมือนเล่นขัดมือ
นี่แหละ
เขาเท่มากเลยนะ
ใช่ เฮ้ย ไม่ได้ มา
อู้
เรียบร้อยอ่ะเอามาเติมแล้ว
โอ้ เอาอ่ะ เอ้ยไม่เคยเอาแบบว่าเต็มประสิทธิภาพขนาดนี้มาก่อนเลยนะ
ใช่
ใช่ เดี๋ยวเรามาถามแบบว่าเขาเรียกอะไรนะ ถามแบบว่าอาการ
โคตรแรง เรียบร้อยออกหมดทาง
ไม่กินเหรอมันงงแงงงแงงงงแข็งไหม
มันเป็นยังไงตอนเนี้ย
แม่มือเลย
แรงไหม
แรงแรงแรง
ต้องลด E20 ดูไม่รู้มันจะดีหรือเปล่าหรือจะเอา95ดี95เสียงมันจ่ายอยู่
อันนี้ อะไรอันนี้ 20อ่ะ
95 95
ก็ห้ามพอขี่ได้อยู่สะดุดนี่เล่นๆเนาะ
ใช่
ใช่ก็แต่ถ้า1,000 เมตรอะว่าเด็ดบวกแทนท่ออะไรก็นั่งแดง
ได้อยู่
เฮ้ย
นั่นแหละ เราจะไปลองอีกทางหนึ่งไหมนะ
แดงเลยวะ
ไปลองอีกทางหนึ่ง
ใช่ใช่ไป โอเคครับเดี๋ยวเราจะมาลองออกอีกสักทีหนึ่งแล้วก็ลองขี่ดูว่ามันจะวิ่งไวหรือเปล่า
จะขึ้นจะกลัวขึ้นเกียร์สองมันขึ้นยากน้ำมันหนาพูดวะ
นั่นดิมันหนาวโคตร
จะกลับเลยบอก
เออเดี๋ยวทินไปขี่ไปวนไปมาแล้วก็กลับเลยบางทีในเกียร์ปุ๊บแล้วก็ขี่
ทำไมขาตั้งมันไม่เอาขึ้นวะทำไมขาตั้งมันอ่อนลงกันวะเดี๋ยวมันจะพารถสะบัดลงมันอ่ะ
เออ นั่นแหละ ต้องหาอะไรมารัดไว้แล้วเอ้ยหรือสปริงมันอ่อนวะ
เออ สปริงมันอ่อน ดู มียากเรานะรถมัน
ใช่ อืม อย่างคุณฟรีทิ้งเนาะผมว่าต้องเอาทิ้งแล้วแหละ
ทิ้งแล้ว
<laughs> นั่นแหละ
ยังไงจะทิ้งอ่ะ
ใช่ใช่ใช่แล้วเออ
เออไม่เชื่อยากหรอกตัดคลิปได้มาเฉยเลย
ใช่
เนาะ
มันจะตัดได้แหละ
เออ
ทำไมสะดุดจังวะ ฮะ ว่า ทำไมมันสะดุดจังวะเดี๋ยวเราไปเติม E20 ดูนะทุกคนแล้วก็ไปไอ้นั่นดีก็สำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะทุกคนอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ไปแล้วไป